สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มกันนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี ของเราเช่นเคยเลยอุ๊ยวันนี้บอกกันเลยว่าโคตรจะน่ากลัวอะไรนะวันนี้มีความน่ากลัวเล็กๆนะครับเพราะวันนี้นะครับเราจะมากันในประเพณีผีตาโขนนั่นเองเออวันนี้นะครับจะมากับประเพณีของคนจังหวัดเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าดังไกลทั่วโลกเลยนะครับกับประเพณีผีตาโขนนั่นเองซึ่งในช่วงนี้นะครับ Roblox ก็คือมีการอัพหัวนะครับในส่วนของผีตาโขนลงมาขายกันแบบโอ้โหคึกครื้นกันมากนะครับก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีนะครับกับเทศกาลผีตาโขนใน Brookhaven นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพาแห่ขบวนผีตาโขนใน Brookhaven กันนั่นเองเราจะมาดูกันนะครับว่าผีตาโขนใน Brookhaven รอบนี้ของเรานะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับน้องๆ เอฟ ซี ของเราวันนี้โอ้โหต่อแถวกันยาวเฟ้ยเลยนะครับโอ้โหยาวมากใครไปอยู่ในถังอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้เล่นสงกรานต์หรือเปล่าครับโอเคครับผมในวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันเนี่ยอย่าลืมเลยนะครับที่จะกดติดตามเนาะกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้ากลุ่มทำคลิปด้านล่างเลยนะครับจะได้เข้ามาทำคลิปด้วยกันได้เด้อโอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยเนาะว่าวันนี้นะครับมีน้องๆคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเองเออเรามาเริ่มกับฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งแรกเลยโอ้โหอันนี้อันนี้ไม่น่าใช่ผีตาโขนนะครับนี่ออกแนวญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้น้องอะไรเนี่ยเออไม่ได้เขียนชื่อบนหัวนะคนอ๋อกีตาร์โอเคครับผมน้องกีตาร์เนาะคนต่อมาเนี่ยเขาก็จะเป็นเจนุสนั่นเองนะครับแล้วก็น้องกวินนะครับอุ้ยชุดเลิศมากน้องกวินคนต่อมานะครับอันนี้ชื่ออะไรอ่ะนี่นิชคุณอ๋ออ่านชื่อยากนะครับเพราะว่าแบบเครื่องหัวค่อนข้างที่จะอลังการนั่นเองนะครับคนต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับกับน้องออมมี่นะครับผมแล้วก็น้องเอกของเรานั่นเองหูแต่งตัวแบบถูกต้องมากคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องนัวนีออนนั่นเองนี่ครับโอ้จะตีเนี่ยหนูจะผีตาโขนสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยใครมานอนกิ้งอะไรอยู่ตรงนั้นนี้อันนี้ใครเอ่ยเดี๋ยวขอดูชื่อหน่อยเออน้องภูดีนั่นเองอุ้ยการแต่งตัวใช้ได้เลยนะสวยงามมากมาดูกับด้านนี้กันบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้องภูนั่นเองนะครับนี่โอ้ชุดเลิศมากคนต่อมานี่ครับตรงนี้เลยก็จะเป็นน้องน้องอะไรเนี่ยน้องฟีชนั่นเองเด้อโอ้วันนี้ช่วงนี้น้องฟีชมาทำคลิปกับเราบ่อยมากน้องฟีชนี่คือใครอ่ะคือใครคือน้องมุกใช่ไหมเออฟีชคือมุกเนาะโอเคครับคนต่อมาก็จะเป็นน้องแฟรงค์ของเรานะครับนี่กำลังบูชงบูชาอะไรเลิศๆเลยส่วนตรงด้านนี้นี่ครับก็มากับน้องนะโมนั่นเองน้องนะโมนี่ครับแล้วก็ยังมีน้องสตาร์บัคนะครับน้องก้าวเนาะแล้วก็น้องต้นแมวน้องเฟรมนะครับน้องปลาแล้วก็น้องคิวเลิฟนั่นเองนี่ครับเออมีการหมุนเปิดตัวเล็กน้อยด้วยเก๋มากโอเคครับซึ่งวันนี้ของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าขบวนในรอบนี้ของเรานะครับก็ต้องมีรถขบวนด้วยเนาะแต่ส่วนใหญ่นะครับวันนี้เราจะเน้นการแต่งตัวนะครับให้แบบมีความแบบเป็นผีตาโขนเนาะเป็นประเพณีของจังหวัดเลยเนี่ยต้องอัพเลิศๆนะครับต้องอัพแบบปังๆนั่นเองนี่ครับแบบเลิศๆเลยเด้อถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปเริ่มทำขบวนกันได้เลย let's go อ่าโอเค ทุกคนเดี๋ยวทุกคนมารวมกันก่อนครับทุกคนอย่าเพิ่งแยกย้ายกันครับใจเย็นๆครับเออแยกย้ายกันก็จริงแต่ก็ไม่ต้องแยกย้ายกันเร็วขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวทุกคนนะครับเดี๋ยวขึ้นมาตรงรถกับพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปเนาะว่าเราจะไปจัดนี่ครับกับขบวนผีตาโขนนะครับต้นขบวนกันที่ไหนนั่นเองเนอะเดี๋ยวมามาเร็วมาเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ let's go ขึ้นรถมาเลยครับขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลย มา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 ตามมานะครับได้ไหมเรานะครับจะเริ่มขบวนของเรานะครับจากฝั่งนี้นั่นเองเนาะเราจะเริ่มฝั่งนี้ไหมที่จริงเราสามารถไปเริ่มฝั่งโน้นได้นะครับผมเราเริ่มฝั่งนี้แล้วกันมาเราจะมาเริ่มกับขบวนฝั่งนี้นั่นเองนะครับเราจะให้น้องๆนะครับเริ่มแต่งกันที่ตรงนี้นั่นเองนะน้องๆแยกย้ายกันได้เลยครับผมแยกย้ายกันไปแต่งของตัวเองเลย อยู่ได้สูงสุดนะครับที่สี่คนเช่นเดิมเลยเด้อเริ่มทำเลยนะครับ เริ่มทำเลยนะ ขบวนผีตาโขนรอบนี้นะครับก็อยากให้น้องๆนะครับสร้างสรรค์กันได้แบบเต็มที่เลยนะเออถ้าสมมติจะให้ถามว่าแบบผีตาโขนขบวนต้องเป็นยังไงเนี่ยน้องๆอาจจะต้อง search เน็ตแหละเพราะว่าตัวพี่นี่อาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะต้องไป search เน็ตดูสักหน่อยแล้วแต่ไม่ไปแอบ search เน็ตมานิดๆหน่อยๆแล้วว่าแบบอุ๊ยขบวนผีตาโขนนั้นที่จะอลังการนะแล้วก็จะมีความเป็นสีสันนะครับที่ค่อนข้างเยอะนี่ครับน้องๆก็คือแบบทำได้เลยนะ แบบเต็มที่เลยนะครับอ่าอ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ได้ทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆมีทีมอยู่กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังเริ่มทำนะครับในส่วนของประเพณีผีตาโขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เรานะครับจะไปค่อยๆดูทีละอันที่น้องๆทำกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกับเรื่องราวนะครับของประเพณีผีตาโขนกันก่อนนะครับซึ่งประเพณีผีตาโขนนะครับเป็นประเพณีการละเล่นของอำเภอด่านซ้ายนั่นเองเนาะของจังหวัดเลยนะครับในช่วงของเดือนเจ็ดนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานบุญหลวงอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งความเป็นมานะครับก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะครับของพระเวสสันดรชาดกนั่นเองนะครับเออซึ่งเป็นก็จะมีผู้คนนะครับเข้ามาสวมหน้ากากนะครับขนาดใหญ่เนาะที่ทำจากกากมะพร้าวเนาะแล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับสีสันสดใสนะครับทำการแห่เล่นกันอย่างสนุกสนานกันนั่นเองนะครับผมเออนี่ก็แต่ในเรื่องของด้านความเชื่อนะครับพระเวสสันดรชาดกนี่ก็มีความเชื่อกันว่านะครับเป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับของผีป่าที่ได้ร่วมส่งเสด็จนะครับของพระเวสสันดรนั่นเองแล้วก็พระนางมัทรีนะครับกลับสู่นครหลวงนั่นเองนะครับเอออันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับความเชื่อคร่าวๆนะครับของประเพณีผีตาโขนในรอบนี้ของเรานั่นเองเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเพณีหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวมากๆเลยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ยกประเพณีเนาะเราได้ยกประเพณีนี้นะครับเข้ามาไว้ใน Brookhaven ของเรานั่นเองเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเพณีหนึ่งเลยที่แบบว่าดังไกลรอบโลกเลยนะเพราะว่าแบบเป็นประเพณีหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่ามีความดังนะครับทั่วโลกมากๆเลยนั่นเองสุดยอดมากเลยครับกับประเพณีนี้นั่นเองเนาะตอนนี้น้องๆของเรานะครับก็ได้รังสรรค์นะครับในส่วนของรถขบวนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของคันนี้นะครับมีความอลังการงานสร้างมากใหญ่โตมากสำหรับขบวนนี้นะครับนี่มีการประดับตกแต่งนะครับบริเวณรอบๆแล้วด้วยเออสวยเลยนะครับสำหรับขบวนคันนี้นั่นเองนะครับส่วนขบวนด้านหลังนะครับมาด้วยสีแดงเลยนะครับเป็นขบวนของน้องนโมนั่นเองนะครับเป็นขบวนสีแดงมาเลยอู้อลังการมาก ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นของน้องฟิลนะครับหรือว่าน้องมุกของเราเนาะก็มากับสีดำเหลืองนั่นเองนะครับคู่กับชุดของน้องมุกนั่นเองเนาะที่ใส่มาในรอบนี้นั่นเองน่ารักมากเลย สวยงามเลยนะ มาดูกับตรงนู้นนะครับโอ้โหไปอยู่ไกลมนุษยชาติมากเลยออกไกลสู่ท้องทะเลอันใหญ่กว้างนะครับตรงด้านนี้เองเขาก็เริ่มทำกันแล้วนะครับในส่วนของหน้ารถนั่นเองเนาะหน้ารถก็คือเลิศมากนะครับเป็นขบวนผีตาโขนนั่นเองนะครับเป็นเกี่ยวกับประวัติของผีตาโขนนะครับเออสุดยอดมากแล้วก็ยังมีขบวนตรงด้านนู้นด้วยเดี๋ยวเรานะครับจะมีการมาแอบดูเป็นระยะระยะแล้วกันเนาะว่าแต่ละหลังนะครับจะออกมาเป็นประมาณไหนกันบ้างหรือแต่ละคันเนี่ยจะปังปุริเย่ขนาดไหนกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งในส่วนของสถานที่นะครับที่เราใช้ในการแห่ขบวนด้วยนั่นเองเนาะเฮ้ยตอนนี้คือแบบอลังการมากเลยนะครับกับบริเวณถนนนะครับจุดเกิด Brookhaven ของเรานะครับมีความเป็นไฟแบบเออสีธงชาติไทยนะครับผมมีความเป็นงานวงงานวัดแบบเออปังนะเธอสวยงามมากเลยนะครับหนูๆพี่ชอบมากเลยอะไฟแบบนี้นะครับมีความน่ารักมากแต่ปกติช่องเราเนี่ยจะทำเป็นสีชมพูเขียวขาวเนาะแต่วันนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นสีธงชาติไทยบอกกันเลยว่าอุ้ยสวยนะสีนี้สวยมากเลยนะครับแบบให้ feel ไปอีกแบบนึงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับในตัวขบวนของน้องๆกันนะครับว่าตอนนี้ตัวขบวนของน้องๆเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้มีเริ่มมีการทำกันแบบโอ้โหอันนี้สวยมากอันนี้อลังการมากเลยนะครับกับขบวนผีตาโขนตรงด้านนี้โอ้โหอลังการมากสวยงามอันนี้สวยงามมากเลยนะครับกับขบวนด้านนี้อันนี้เหมือนจะเป็นไฟของรถน้องเขาใช่ไหมที่สามารถไปกับรถน้องเขาได้ด้วยเฮ้ยเก๋นะสำหรับรถคันนี้นะครับผมมาดูกับรถคันตรงนี้กันบ้างนะครับกับตรงนี้เนาะโอ้โห ตรงนี้มีความแบบดูรู้เลยว่าเป็นผีตาโขนนะครับมีความแบบมีตา มีจมูกนี่ครับเป็นผีตาโขนนั่นเองเอออันนี้ดูดูรู้นะครับว่าเป็นรถขบวนผีตาโขนหุยอันนี้สวยมากอันนี้สวยมากเออขบวนผีตาโขนนะครับของตรงด้านนี้นั่นเองกับหัวผีตาโขนนะครับโอ้น่ารักสวยงามอลังการงานสร้างมากตรงด้านนี้เลยโอ้โหสวยสวยอันนี้สวยจริงอันนี้สวยมากคะแนนเออร้นนะครับคนนี้คะแนนสวยอันนี้สวยสวยมากสวยจริงสวยแบบเฮ้ยแกทำได้ยังไงสวยมากนี่ Brookhaven นะเธอตรงด้านนี้นี่ครับกับขบวนนะครับที่บอกเล่าเกี่ยวกับตำนานผีตาโขนนะครับนี่ก็กำลังเริ่มทำกันแล้วนะครับนี่ก็เลือกใช้เป็นสีธงชาติเหมือนกันแล้วเลิศด้วยนะแล้วสวยด้วยเออสวยงามอ่ะชอบอ่ะตรงด้านนู้นนะครับก็มีไปแอบทำอยู่ตรงนู้นเหมือนกันเนาะเออภาพรวมนะครับของรอบนี้ก็คือจะไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับกับขบวนผีตาโขนในรอบนี้ของเรานะครับบอกเลยว่าสวยงามมากสุดยอดสุดยอดเป็นขบวนที่บอกเลยว่าโคตรจะเวอร์ตั้งแต่ทำมา
One hour later.
ตอนนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับขบวนผีตาโขนของเราน้องๆทำออกมาอลังการงานสร้างมากเลยนะครับตอนนี้จัดขบวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วสวยงามมากดูสิตรงด้านนี้นะครับนำขบวนโดยน้องการ์ตูนนะครับแล้วก็น้องวูดดี้ของเรานะครับเป็นตำรวจวันนี้นั่นเองเนาะก็เก๋มากสวยงามอลังการมากเลยนะครับกับขบวนผีตาโขนวันนี้ของเรานี่ได้คนนำขบวนนะครับนำเต้นนะครับถึงสี่คนเลยทีเดียวนะครับมากันแบบหุยรอบแต่งตัวอลังการมากนะครับสามดำหนึ่งน้ำเงินนะครับโอ้โห สวยงาม ตรงด้านนี้นี่ครับมากับรถนำขบวนของเรานะครับกับรถผีตาโขนนะครับเป็นหัวผีตาโขนนั่นเองนะครับแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากรายละเอียดคือสวยงามมากเลยนะครับในเรื่องของตัวรายละเอียดเนาะมีการลงรายละเอียดสวยงามเลิศมาก อันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพระเวสสันดรนะครับอยู่บริเวณด้านบนด้วยนะครับนี่ไปดูขึ้นดูใกล้ๆนะครับนี่เลยเป็นพระเวสสันดรนะครับมีการแต่งตัวเป็นพระเวสสันดรด้วยแล้วชุดสวยมากชุดอลังการนะครับสำหรับการแต่งในครั้งนี้ของน้องๆของเรานะครับเออมีการบอกเล่าเรื่องราวแล้วสีสันคือสดใสถูกต้องเลยนะครับผมสวยงามมากอลังการงานสร้างสำหรับขบวนหัวผีตาโขนนั่นเองนะครับผมโดยที่จะมีพระเวสสันดรอยู่บริเวณด้านบนด้วยสวยงามอลังการมาก ต่อมากันบ้างนะครับผีตาโขนแห่งเดียวในไทยนี่สุดยอดมาก ตรงด้านนี้นี่ครับในเรื่องของการตกแต่งด้านหน้าเนาะก็ต้องบอกเลยว่าตกแต่งเหมือนเป็น feel แบบป่าไม้นี่ครับเป็น feel ต้นมงต้นไม้นี่ครับสวยงามเลยนะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงด้านนี้นั่นเอง ส่วนด้านบนนะครับก็มีการตกแต่งนะครับแล้วก็มีนี่มีผีตาโขนนะครับยืนเต้นอยู่บริเวณด้านบนด้วย ก็จะมีผีตาโขนนะครับสองสีอยู่บริเวณประกบข้างด้วยนะครับก็จะมีผีตาโขนสีน้ำเงินนะครับบริเวณด้านนู้นนั่นเองเนาะแล้วก็ผีตาโขนสีแดงนะครับอยู่บริเวณด้านนี้นั่นเองนะครับโดยรถคันนี้นะครับจะมีรถนะครับที่เป็นสีนะครับน้ำเงินขาวแล้วก็แดงนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะครับสำหรับขบวนขบวนนี้นั่นเองเนาะมีติดธงประเทศไทยบริเวณด้านหน้าด้วย แล้วคือรังสรรค์ออกมาได้แบบอลังการงานสร้างมากแล้วนี่สวยมากเลยนะพี่ชอบมากเลยทุกขบวนนะครับสองขบวนที่แบบได้เห็นมาคือมีความอลังการงานสร้างค่อนข้างที่จะเรียกว่าเวอร์มาก มาดูกับขบวนด้านหลังกันบ้างนะครับกับขบวนด้านนี้นี่ครับผมกับขบวนหัวผีตาโขนนะครับอลังการเช่นกันเนาะขบวนนี้นะครับจะมีความอลังการงานสร้างแบบเฮ้ยเธอ คืออันนี้คือ Brookhaven นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือ Brookhaven แล้วทำออกมาขนาดนี้คือมันจะอลังการไปไหนนะครับผมสวยงามไปไหนเนี่ยทุกคนตรงด้านนี้ก็คือมีความแบบดูรู้เลยว่านี่คือหัวผีตาโขนขนาดใหญ่นะครับผมสวยมากสวยสวยเลยเนี่ยสวยมากเลยตรงด้านนี้นะครับมาดูกับรถด้านหลังกันบ้างนะครับด้านนี้โอ้โหถึงหืมแล้วอยู่ในความมืดแล้วแบบเรืองแสงสวยอลังการมากกับขบวนของน้องฟิชนั่นเองนะครับผมก็คือแบบอลังการงานสร้าง อันนี้ก็จะเป็นหัวผีตาโขนเหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับในเรื่องของตัวรายละเอียดเนาะตัวรายละเอียดนะครับมีการลงนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นแบบลวดลายของหัวผีตาโขนแบบสวยงามมากอ่ะเธอแบบหนูมันมันโคตรจะสวยเลย พี่แทบจะไม่เชื่อแล้วว่าเนี่ยคือ Brookhaven นะครับเพราะว่ามีการทำแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับดีดีดีอันนี้สวยสวยเราไปดูกับขบวนด้านหลังของเรากันบ้างนะครับขบวนตรงนี้ก็จะเป็นขบวนนะครับตาโขนไทยแลนด์ by น้องนโมนะครับเออรถคันนี้ก็จะมีความเป็นธงชาติไทย สวยงามอลังการเช่นกัน เลิศมากเล ย คันนี้นะครับจะเป็นธงชาติไทยทั้งคันเลยเนาะจะมีการประดับตกแต่งนะครับให้รอบๆคันนะครับมีความเป็นธงชาติไทยเอออันนี้น่าจะปรับไปอยู่หน้าขบวนเนาะสวยมาก ส่วนตรงด้านนี้นะครับขบวนเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ก็สวยนะครับผมกับขบวนของน้องปลานั่นเองเนาะเป็นขบวนนะครับผีตาโขนเช่นกัน แต่ขบวนรอบนี้นะครับจะมาเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่นเองเนาะเออสวยงามมากขบวนน้องเอกทำไมมินิมอลน่ารักอย่างนี้นะครับผมขบวน offensive side eye criminal ปะเนี่ยเออแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่งตัวเลิศแต่งตัวสวยมากเอออยากเอาไปไว้หน้าขบวนเลยอะเรื่องการแต่งตัวคือแบบชีแต่งตัวจึ้งมากชีแต่งตัวสวยมากจริงๆนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแห่ขบวนกับผีตาโขนกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราขอติดรถคันนี้ไปเนาะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับขบวนผีตาโขนนะครับเราจะแห่ไปบริเวณด้านนู้นเลยนะครับผมนู่นเลยสุดของ Brookhaven นะครับผมเออถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมน้องๆครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มกันเลยนะครับขบวนเริ่มได้เลยครับด้วยขบวนผีตาโขนของเราในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่แบบทำกันอย่างตั้งใจมากๆสวยมากเลยนะครับกับขบวนผีตาโขนในวันนี้ของเรากับรถขบวนขบวนแรกนะครับที่นำมากับขบวนหัวผีตาโขนนั่นเองนะครับก็จะมีพระเวสสันดรนะครับอยู่บริเวณด้านบนด้วยนะครับอลังการงานสร้างเช่นกันเลยเนาะตามมาด้วยขบวนติดๆนะครับหนึ่งเดียวในไทยผีตาโขนนั่นเองนะครับจากจังหวัดเลยนั่นเองเออสวยงามเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะผสมผสานนะครับความเป็นไทยนะครับลงไปได้อย่างลงตัวมากสวยงามเลยนะครับมาดูกับขบวนต่อมากันบ้างนะครับกับขบวนหัวผีตาโขนยักษ์นะครับอลังการงานสร้างเช่นกันเลยนะครับสวยงามมากเลยสำหรับขบวนขบวนนี้นั่นเองมาดูกับขบวนต่อมากันบ้างนะครับขบวนของน้องมุกนั่นเองเนาะขบวนนี้ก็จะเป็นอุ้ยพอเห็นตัวเต็มแล้วสวยมากเลยนะอลังการมากเลยเมื่อกี้เห็นนะครับที่อยู่ใต้สะพานแล้วคิดว่าอลังการแล้วนะครับแต่พอมาดูของจริงอลังการกว่าเดิมมากๆเลยกับขบวนต่อมานะครับกับขบวนธงชาติไทยนั่นเองและขบวนถัดมานะครับมีความอลังการสวยงามเช่นกันจุดพลุด้วยเลยโดยในขบวนผีตาโขนรอบนี้ของเรานะครับน้องๆนะครับตั้งใจทำแบบสุดๆเลยนะครับอาจจะมีผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยนะที่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราแบบได้นำขบวนนะครับของผีตาโขนนะครับเข้ามาใน Brookhaven เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเราจะทำเป็นขบวนนะครับแบบขบวนสงกรานต์ขบวนกระถินนะครับขบวนงานบวชเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันเนี่ยอย่าลืมเลยนะครับที่จะกดติดตามเนาะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมเลยที่จะกดเข้า Discord นะครับใต้ description ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือขบวนสวยมากเลยขบวนที่เป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับขบวนนะครับผมก็คือสวยหลายขบวนเลยนะครับแต่ถ้าจะให้นะครับผมก็ต้องให้ทุกขบวนไปเลยแล้วกันนะครับทุกขบวนสวยเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกขบวนสวยมากเอาไปเลยทุกขบวนนะครับแคปรูปแล้วก็เอาไปส่งรับยศ Cat of the Best นะครับถือว่าเป็นการแจกยศนะครับผมใน Discord นั่นเองนะครับในกลุ่มทำคลิปของเรานะครับเอาไปเลยเอาไปเลยสวยงามมากจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันอย่าลืมเลยที่จะกดติดตามนะครับผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะกดเข้านะครับกลุ่มทำคลิปด้านล่างให้กันด้วยนะครับผมสวยงามมากอลังการงานสร้างมากเลยนะครับกับขบวนนี้นั่นเองไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บาบูยทิ้งไปด้วยภาพนะครับขบวนผีตาโขนสุดอลังการของเราในวันนี้นั่นเองนะครับโอ้ เลิศมากเลยอะสวย